อยู่
แต่แต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชุมนุมคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อ วันนี้จะมาถ่ายรูปนะคะ
วันนี้เราเปิดบูธนะคะ
ค่ะ
แผ่นละเจ็ดบาททุกราคาค่ะ
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ปีนี้ปีเดียวนะคะ
ทุกแบบ
ทุกรูปแบบนะคะเจ็ดบาทค่ะเจ็ดบาท
คือคนตายเลยนะซูเซ่เป็นเสร็จแล้ว
ก็สวยนะคะ
ก็สวย
สวยเหรอ สวยเหรอ
สวยอ่ะ
สวยเหรอ
ก็ไม่นะ
สวยเหรอ สวยเหรอดู
สวยเหรอ
ก็ไม่นะ
อย่าเพิ่งดับไฟล่ะ
สวยเหรอ
ก็ไม่นะ
ปักไฟล่ะ
สวยเหรอ ไม่มีคนถ่ายด้วย
อ้าวเพื่อให้น้องเขาถ่าย
น้องเขาถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปเหรอ